หลังจากที่เราได้ขึ้นโมเดลโครงสร้างเสร็จแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เรามาทำโครงสร้างหลังคากันต่อเลยครับ โอเคนะครับ ก็ไป Import ก่อนนะครับ ไฟล์ Import นะครับ แล้วก็ไปเลือกมาเลยนะ ที่ทำไว้ครับ โอเคแปลนหลังคาครับ ดับเบิลคลิกครับ ดึงเข้ามาเลยครับ โอเค เรียบร้อย เหมือนเดิมครับ เราต้องมีการปรับสเกลนะ ลากเส้นครับ เพื่อจะเอาเป็น guideline นะครับ โอเค ประมาณนี้ จากนั้นมา make group นะครับ เลือกเส้นกับตัวภาพนะครับ คลิกขวา ออกคำสั่ง make group นะครับ จากนั้นเข้ามาข้างในกรุ๊ปนะครับ กดตัว T tape คลิกจุดที่1ครับ จุดแรกนะ แล้วจุดที่2ครับ คลิก อ่านค่าได้เท่าไหร่อย่าสนครับ พิมพ์เลยครับ 11.7 แล้ว enter มันจะถามว่าต้องการ resize ไหมครับตอบคือ enter yes ครับ เรียบร้อย มันก็ปรับภาพให้เรา ระเบิดออกครับ คลิกขวา explode เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราเข้ามาที่ reference นะครับ เนี่ย reference ตรงเนี้ย reference เนี่ยนะครับ กดบวกนะ layer นะครับ หรือ tag นะครับ ก็เราเพิ่ม layer ที่ชื่อว่า reference 2D นะ แล้วก็เป็นแปลนโครงสร้างหลังคา แปลนโครงสร้างหลังคานะครับ จากนั้นมาก็ย้ายตัวนี้ครับ ไปอยู่ในแปลนโครงสร้างหลังคา คลิกขวาครับ แล้วก็เปิด tags แล้วก็ drop down menu ครับ layer แปลนโครงสร้างหลังคาเรียบร้อยนะครับ ปิดตัวอื่นให้หมด เปิดแต่แปลนโครงสร้างหลังคาครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราจับ center นี่ครับ ของเสาครับ มาแปะไว้ตรง center ของเสาตรงนี้ คร่าวๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นแค่ guideline เฉยๆนะครับ ไม่ต้องแบบเป๊ะนะครับ ตอนนี้ครับ เสาของเรามันก็จะมีนะครับ ดึงน้อยนิดนึง ลงมาสักจุดหนึ่งแล้วกันนะครับ เสาเราก็จะมีแนวของเหล็กขึ้นมาให้เราดูครับ โอเคไหมครับ ลบชิ้นนี้ทิ้งก่อน ไม่ใช่ อ้าว ตายละ งานเข้าเลย ไปกดอะไรเนี่ย เอาใหม่ ปิด ปึ๊บ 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 อ๋อ ไปกดใส่ โอเค ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ปรับ perspective โอเค คือการปรับมุมมองเฉยๆครับ เอาละ เดี๋ยวผมไปสร้างซีนใหม่นะครับ ที่มีแค่ตรงนี้พอ ตรงนี้นะ แล้วผมก็จะสร้างซีนใหม่นะครับ โดยการใช้คำสั่ง vis2 ช่วยนะ เปิดแต่แค่สิ่งที่ต้องการเห็นครับ เสา กับตัวนี้ กดบวกครับ isolate object นะครับไม่ใช่บวกเครื่องหมายถูก คลิก เรียบร้อยครับ มันก็จะเห็นแค่นี้นะครับ แต่แล้วมาผมก็คลิกขวานะ add scene ตอนนี้ครับผมก็มี perspective top view แล้วก็ซีน3ซีน3นี่จะมีแค่นี้นะครับ เพื่อใช้ในการทำโครงสร้างหลังคา นะครับ เคลียร์นะ เรียบร้อยครับ โอเค เราจะเริ่มเลยครับ ในแบบเนี่ยระบุไว้หมดแล้วนะครับ SB1 B2 SB3 SB4 นะครับ เสาดั้งอเสตะเข้ใส่หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับ ลาก เส้นกันครับ ก็ ระยะนะครับ ก็ต้องเป็น center center เนาะนะครับผมก็จะลากเส้นตามแนว center นะครับ ผมจะลาก นี่ลากเลย เอาง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ครับ ไม่มีอะไรไม่ซับซ้อนนะครับนี่ผมลาก ง่ายดีครับ นะ ไม่มีอะไรยากครับ ลากเส้นไปเลย ในแนวที่มีอาเสครับ โอเคลืมไปอาเสเนี่ย ถ้าเป็นแนวยาวเนี่ย ยิงยาวไปเลย ผมพลาดเอง คือผมยิงยาวไปเลย นี่ครับ ยิงยาวไปเลย เพราะเราไม่ได้มาทำนะครับ คัดนะครับ เอาไว้อนาคตเราอยากทำคัดนะเดี๋ยวเราค่อยมาทำอีกทีนะครับ อันนี้ลากยาวไปเลย นี่ก็ยาวมาเลย center ตามนี้ครับ ตามแบบนะครับ ตรงนี้ก็มีเส้น ยิงยาวมาเลยครับ ตรงนี้ก็ยิงยาวมา เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะล็อกดีกว่า คลิกขวาเลยทั้งหมดนะ แล้วก็ล็อก แล้วก็คลิกขวาตรงนี้ครับ แล้วก็ล็อก เมื่อล็อกแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ขยับ ภาพนี้ล็อกไม่ได้ ภาพล็อกไม่ได้ นะครับ ไม่เป็นไร จริงๆเราใช้หลักการคือเดี๋ยวเราค่อยอะไรก็ได้ โอเค เส้นตรงนี้มีแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราใส่เส้นตรงนี้แล้ว ต่อไปก็เส้นแนวนี้ โอเค ใส่แล้ว ต่อไปก็คือเส้นแนวนี้นะครับ เส้นแนวนี้เลย ลากมา ให้ตรงนี้ลากมา ชิปค้างไว้ ล็อกแปะกับเส้นนี้ครับ แล้วอันนี้ ลากมา แปะกับเส้นนี้ แนวนี้ครับ โอเค จากนั้นมาตรงนี้ครับ มีเส้นซึ่งมันจะห่างเท่าไหร่ 2 เมตร อ่ะ copy มา คือขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เราก็ลากเส้นมาครับ ตรงนี้ไม่มีนะ ลบทิ้งไป ไม่มี นะครับ เส้นตรงนี้ 2.9 อ่ะ copy มา 2.9 2.9 ดึงเทปก็ได้ไม่เป็นไร 2.9 นะครับ แล้วก็ลากเส้น อ่ะ เรียบร้อยครับ 2.9 ครบยัง ตรงนี้เท่าไหร่ 1.7 copy นี้มาก่อน แต่ตรงนี้ก่อน จากนั้นเลือกมา 1.7 นะครับ นี่ลากมาเลยนะ โอเค เรามา test ดูครับ ตอนนี้ครบยัง อันนี้ไม่น่า อันนี้น่าจับกันตรงนี้พอ ตรงนี้ไม่ดี ไม่ดี พลาด โอเค ครบทุกเส้นครับ มาครบทุกเส้นแล้วนะครับ ดูวิธีการนะครับ ดูนะ เลือกทั้งหมดตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นไปที่คำสั่งครับ นี่นะ T2F Building Tool นะครับคำสั่งแรกนะครับ คลิก เอาละนะครับ คือเวลากดปุ๊บเนี่ยมันจะมีอะไรขึ้นมาอย่าสนใจนะ คืออย่างนี้ครับ เวลาเราทำงานเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้มันแบ่งเป็นช่องตามเนี้ย property align material อย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่ถ้าต้องการเปิดแนวขวางไม่ใช่ ตามคอลัมน์อะตามแนวเนี้ยคอลัมน์อันนี้แนว row เนาะให้เป็นอย่างเงี้ยเป็นตืดๆอย่างนี้นะเนี่ยแนวขวาง อันนี้แนวตั้ง กดตรงนี้ครับ toggle UI มันจะเอา ของทั้งหมดมาเรียงตามแนวดิ่งแบบนี้ครับ พอนึกออกไหมครับ แบบเนี้ยมันก็ง่ายเหมือนกันเนาะในการทำงานก็แล้วแต่เราจะชอบนะครับ จากนั้นมาครับเราเลือกไปที่ all นะ ทั้งหมดครับ เพราะว่าเราใส่เหล็กไว้นะครับ ไว้ใน all ถูกไหม ก็จะมีตามแบบเลยครับว่าเป็น CS นะครับ อ่ะ AC AC คือ SB1 SB1 ตัวนี้ครับ คือ AC เอาละแต่ AC เนี่ยคือเส้นทั้งหมดนะคือ AC นะครับ แต่ AC เนี่ยมันจะแบบนี้ครับ เป็นเหล็กตัว C ประกบกันแบบนี้ ดังนั้นเองเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ครับ คือจุดนี้แหละ คือจุด center ของตัวอาเสเนี่ย เส้นน้ำเงินตรงนี้ นั้นเองเนี่ยเราต้องย้ายครับ จุดหมายไว้หมายเลข2ครับ เพราะว่าเหล็กตัว C จะวิ่งอย่างนี้ถูกไหม จุดนี้คือจุดที่อ้างอิงนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ให้ดูคำสั่ง mirror ตรงนี้ให้ดีนะครับ มันสำคัญมากนะครับ mirror นะเอาออกไปก่อนนะ mirror คือการกลับด้าน คือผมจะเอาเส้นนี้เป็นจุดอ้างอิง สร้างเหล็กเส้นนี้มาก่อน จากนั้นเลือกเส้นเดิมครับ แล้วก็ mirror เหล็กอีกอันหนึ่งขึ้นมา นี่คือหลักการที่เราทำนะครับในการทำงานครับ โอเค เลือกเส้นหมดแล้วนะครับ ออกคำสั่งย้ายจุดมาที่3นะครับ ขวาล่างนะครับ ออกคำสั่งครับ apply all ปึ๊บ เหล็กทั้งหมดก็จะกลายเป็นเหล็กมีขึ้นมาครับ อ๋อ เดี๋ยวอันดูก่อน อันดูก่อน ผมจะตั้งชื่อ SB ไม่เอาครับ ตั้งชื่ออาเสเพราะว่าเราเอาง่ายๆอาเสจะได้ไม่งงครับอาเสกด apply all จากนั้นมากดคำสั่ง mirror ก่อนครับ กลับด้านครับ แล้วกด apply all อีกครั้งหนึ่งครับ และตอนนี้ครับ เราก็จะได้นี่ครับ แนวอาเสทั้งหมดครับ scene 3ครับ เดี๋ยวผมคลิกขวานะ หรือกดตรงนี้ก็ได้ครับ ซ่อน คลิกตรงนี้แล้วกดซ่อน นี่ครับ ไอเสาตรงนี้ไม่มีนะ ลืมบอกไปว่าเสาตรงนี้ไม่มี คลิกขวา unlock ก่อน เสาตรงนี้ไม่มีนะครับ โอเค จากนั้นครับ เราจะเชื่อมเหล็กเข้าหากันครับ เราจะเชื่อมเหล็กเข้าหากันนะ เอาละวิธีการเชื่อมเหล็กก็คือในเครื่องมือตัวนี้ครับ มันจะมีคำสั่งบริเวณนี้ครับ เรียกว่าเนี่ย combine edge ก็คือรวมเหล็กที่ปลายเข้าด้วยกันครับเนี่ย combine edge กด combine edge คลิก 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 คลิกนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยมันจะ error เล็กน้อยนะครับ มันจะตัดได้ไม่ตรงกันพอดีครับ บางครั้งนะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยบางครั้งที่ไปเจออย่างเงี้ยนะ บางครั้งบางจุดนะครับ ก็ไม่รู้เกิดจากอะไรนะ อย่างเงี้ยโอเค อย่างเงี้ยได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร อย่างเงี้ยได้ โอเค ก็มีอยู่2จุดตรงนี้ครับ ที่ เดี๋ยวผมขอทดลองโดยการลบเหล็กตรงนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะตรงนี้นะ อันนี้เส้นนี้เก็บไว้ก่อน อ้าว โอ๊ย ลืม ต้องเอาแค่อันนี้อันเดียวพอครับ โอเค เอาใหม่ คือเหล็กผมอยากให้มันมาวิ่งชนกันเลย ไม่มีการผ่านะ ก็เลยลบไปออกไปตัวหนึ่ง โอเค โอเค คือถ้าเราเจอจุดที่มีปัญหานะครับ นะ มันเกิดจากอะไรผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ วิธีการดูนะครับทำอย่างนี้ครับ ให้เรานะครับ ใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งสี่เหลี่ยม rotate นะ นี่คำสั่งนี้ครับ พื้นฐานนะครับ rotate rectangle นะครับ คลิก หนึ่ง สอง แล้วก็ยกขึ้นครับทางการน้ำเงินครับ เนี่ย กดคีย์บอร์ดขึ้นนะครับ ล็อกแกน เนี่ย อันนี้คือคำสั่ง basic นะครับ ในการทำงานนะครับ เนี่ย อันนี้คือ rotate นะครับ กด 1 กด 2 แล้วดึงขึ้นนะ อันนี้คือสี่เหลี่ยมหมุนได้ ก็ใช้คำสั่งตัดเอาครับ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ครับนี่ กดจึ๊บตัด face กดจึ๊บตัด face กดจึ๊บตัด face กดจึ๊บตัด จึ๊บตัด face นะครับ ก็จะได้ เนี่ยแบบนี้ครับ อ๋อ เหล็กมันเบิ้ลเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ อันดูก่อน กดจึ๊บตัด face โอเค เข้าใจไหมครับทุกคน <laughs> แบบนี้มันก็จะทำให้เราง่ายครับ แก้ได้ แก้ได้ ไม่มีปัญหาอะไรครับ เรา ตรงนี้เหมือนกันครับ ไม่ได้ใช่ไหมก็กด rotate rectangle ครับ คลิก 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 แล้วก็ยกขึ้นครับ กดคีย์บอร์ดขึ้นนะ ล็อกแกน เรียบร้อยครับ มา นี่ครับ กดคลิก กด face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  เรียบร้อยครับ และตอนนี้ ถ้าผมใช้ตัว Laser Tool ครับ ในการเช็ค ก็มันคืออาเสโอเคนะครับ ทั้งหมดคืออาเสแล้ว โอเค ต่อไปครับ เราจะมาเชื่อมจุดอื่นครับ ที่ยังไม่เสร็จดีครับ ก็มีคำสั่งหลายตัวนะครับ ที่ทำได้ก็คืออาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ extend to solid ก็ได้ structure ก็ได้ ก็คือเอาชิ้นงานชนกันเลยครับ คือไอ้ตัวนี้มันคือเอา face ใช่ไหม กดตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ย คลิก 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 ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับ อย่างเงี้ยนี่ก็จบละ เหล็กตัวนี้คือเหล็กยาวนะครับ แล้วก็ลบทิ้งไปครับตรงนี้ ลืมลบนะ แม่พลาด ลืม เอาใหม่ครับ เอาชนกันครับ แล้วก็ชนตรงนี้ โอเค ทำทีละตัวนะครับ ไอ้ตัวนี้กำลังคือเหล็กยาว ผมทำทีละตัวนะที่เป็นเหล็กยาวนะครับ ก็ตรงนี้ก็กดนี่ครับ Extend to structure เลยครับ ก็คือกดตรงนี้จึ๊บ แล้วก็ชนตรงนี้ ปึ้ง กดตัวนี้ ชนตรงนี้เลยครับ ปึ้ง เรียบร้อยครับ โอเค อันนี้ก็ยาวไหม อันนี้ยาวแล้ว โอเค อันนี้ยาวยัง ยาวแล้ว อันนี้ยาวยัง โอเค เคลียร์ครับ โอเค จากนั้นมาเรามาตัดด้านข้างครับ Extend to structure คลิกตัด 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 คลิกตัดนะครับ เรียบร้อย ตรงนี้เหมือนกันครับ พลาด เอาออกไปครับ ทุกคนดูเองของตัวเองได้นะครับ ไม่ยากนะครับ common sense นะครับ อันนี้ก็ คลิกตัด คลิกตัด คือจริงๆ เกินดีกว่าขาดนะครับนะ จริงๆอ่ะ ก็ center ก็ได้นะ จริงๆอ่ะ <laughs> ไม่ต้องไล่ตัดก็ได้จริงๆ แต่ไม่เป็นไร เราต้องการทำแบบละเอียดเลยครับทำครับ โอเค อันนี้ก็เหมือนกัน ลบทิ้งไปครับ แล้วก็ตัด คลิก เชื่อม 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 โอเค คลิก เชื่อม คลิก เชื่อม ทุกคนดูของตัวเองได้เลยนะครับ นะ ไม่ยากนะครับ มันคืออะไรที่ common sense นี่แหละ นะครับ คลิก คลิก โอเค ของผมก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ นี่คือแนวอะเสเหล็กนะครับ แนวอะเสเหล็กนะครับ โอเค กลับมาที่ซีนที่3ครับ มาดูดิว่าครบไหม แนวอะเสเหล็ก ตกไปตัวหนึ่ง คือตัวนี้นะครับ ห่างไป 0.4 นะครับ ตัวนี้ห่าง 0.4 โอเค ก็ copy มาเพิ่มครับ ทำไมกดยากจังเลย แปลก คือมันมีเส้นไกด์อยู่นะ คือเส้นไกด์เนี่ยทำให้มันดูนะครับ งงๆนะ ก็ถ้าเราอยากลบเส้นไกด์ออกนะครับเนี่ยคือตัวนี้เส้นไกด์ไม่เนี่ยเส้นไกด์มันอยู่ในตัวเหล็กอย่างเงี้ย แล้วก็ไปที่คำสั่งครับ edit นะ แล้วก็ delete guide มันก็จะลบไกด์ออกไปให้หมดครับ ไอ้ไกด์ที่มันมีอยู่อะครับ ไอ้เส้นที่เป็นแกนกลางอะก็จะ select ง่ายขึ้นนะครับ ก็ย้ายมาจุด4เส้นไกด์ลบได้ง่ายๆนะครับ ไปดูใน Zero to Hero นะ สอนพวกนี้อยู่แล้ว โอเคครับ ไม่ได้แล้วก็ตัดสั่งตัดครับ ไปที่ to face ครับ เนี่ย to face กดตัวนี้ จึ๊บ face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  นะครับ เรียบร้อยครับได้แล้ว โอเคนะครับ เสร็จแล้ว ตอนนี้ผมก็จะครอบอาเสไว้ด้วยกันนะครับ เป็นกรุ๊ปเพื่อจะแบ่งอาเสนะครับ ออกมาเป็นภาพนี้ตัวนี้ลืมตัด คลิกตัด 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 โอเค บางครั้งนะครับ เรากลัวเหล็กจะซ้ำนะครับ โดยเฉพาะการทำ BOQ นะผมทำไปแล้วนะ พอดีผมเป็นวิศวกรเนี่ยผมต้องเน้นความละเอียดนะครับ ก็เรามีเครื่องมือที่ชื่อว่า Extension Pack นะครับ ตรงนี้ที่สอนวิธีการติดตั้งในคลิปที่แล้วนะครับ เข้าทั้งหมดตรงนี้นะ มันจะมีคำสั่งนะครับที่ อ๋อ ลืมไป ตรงนี้ไม่มี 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 ไปอยู่ใน BIM 2แต่จริงๆมันจะมีตัว repeat เลยนะ เป็น plugin ช่วย เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อน repeat ไม่มี ไม่มีคือมันไม่ repeat ทุกคนต้องเช็คให้ดีนะครับ จริงๆมี open source อยู่ผมจำไม่ได้นะ เอาไว้ตรวจนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเหล็กมันจะเกิน เวลาคิด BOQ มันจะพลาดนะครับ อย่างเงี้ยมันช่วยได้เยอะ เรียบร้อยครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะ แต่อย่าลืมนะ เดี๋ยวจริงๆอ่ะ ในแบบเนี่ยนะครับ มันมีระบุหัวเสานะ เป็นแบบนะครับ คือตอนนี้ไอ้ตัวอเสเหล็กเนี่ยกับตัวเสาเนี่ยมันไม่ได้จับกันพอดีนะครับ เราไม่ต้องมาดูแบบ ในแบบเนี่ยมันจะระบุว่าผมต้องมี plate เหล็กนะครับ เนี่ย base plate หนา 6 มิลนะครับ เนี่ย 0.2 คูณ 0.2 คูณ 0.006 นะครับ base plate โอเค แล้วก็ต้องควรทำขึ้นมาครับ วิธีการคือนะครับ วิธีการคือผมจะยกตัวนี้ขึ้นไปก่อน 6 มิลนะครับ 6 mm นะ ก็คือยกขึ้นไปแล้วพิมพ์ 6 mm นะครับ เนี่ย ผมดึงนะ ขึ้นไป 6 mm เรียบร้อย แล้วผมก็กดซ่อนก่อนครับ กดซ่อนนะเรียบร้อย จากนั้นผมก็จะทำ plate ขึ้นมาครับ plate เหล็ก ซึ่งไอ้ plate เหล็กเนี้ยนะครับ เราใช้คำสั่งพื้นฐานทำก็ได้ครับ ไม่ต้องปวดหัวครับ R สี่เหลี่ยม แปะ แล้วก็พุทขึ้นไปครับ 6 มิล 6 mm อ่ะคลิกรัวครับ แล้วก็คลิกขวาออกคำสั่ง make component ครับ ตั้งชื่อตามแบบเลยครับ base plate นะครับตัวใหญ่ Base plate นะครับ และขนาดก็คือ ผมขอบอกเป็นมิลได้ไหมมันจะดูง่ายกว่านะครับ ไม่งั้นงงอ่ะ200คูณ200คูณ6ครับ create เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็จะมี base plate ขึ้นมาแล้ว ก็ในส่วนหลังคาเนี่ย ผมจะมาสร้าง layer นะครับ ให้ด้วยนะ โอเค ผมก็สร้าง layer เลยครับ ผมบวกแล้วกัน บวก อ่ะ อันนี้คือ base plate แล้วก็ตรงนี้ครับ ผมจะเอาเป็นอาเส อาเส ดั้งนะครับเรียกนะครับดั้ง จากนั้นอกไก่ อกไก่ ต่อไปตะเข้ครับ ตะเข้ ตะเข้สันถ้าเราต้องการแบ่งละเอียดนะครับ อันนี้ก็ตะเข้ราง ตะเข้ราง ตะเข้ราง นะครับ แล้วก็ บวก แปร นะครับ แปรอ่ะเอาตัวงานโครงสร้างก่อน นะครับ ตามนี้เลยครับดั้งตะเข้รางอ่ะ จากนั้นผมก็จะเลือกทั้งหมดครับ ถึงไปเพจด้วยนะครับ ก็จะมาสร้างบวกตรงนี้ครับโฟลเดอร์นะ ตั้งชื่อว่า roof structure roof structure นะครับ roof structure เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เสร็จละอ่ะ โอเค ผมก็จะย้ายตรงนี้ครับ ไปอยู่ใน layer base plate นะครับอ่ะปรับโหมด color by layer ครับ จะได้ดูง่ายว่าอยู่ตรงไหนครับ กดที่ตรงนี้นะ สีม่วง สีม่วง เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน base plate ให้เป็นสีอื่นนะ จะเห็นง่ายขึ้น เป็นสีเหลืองชัดๆแล้วกัน จะได้เห็นชัดครับ สีเหลือง โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับเราก็จะเอา base plate เนี่ยมาวางที่มุมต่างๆครับ ของตัวเสา ก็เอามาวางเลยครับ จริงๆมีปลั๊กอินช่วยนะ ในการวางอยู่แต่ผม อะไรที่มันนิดเดียวครับก็ไม่เป็นไร จริงๆมีปลั๊กอินช่วยวางนะครับ แต่โอเคไม่เป็นไร นะ อ่ะ อันนี้คือ 1.5 เดี๋ยวสอนเยอะไปเดี๋ยวงง 3.2 ถ้าใครตามผมก็บอกเคล็ดลับไปแล้วนะ การทำงานเนี่ยมันก็มี เทคนิคนะครับ ในการทำให้เร็วขึ้นนะ 2.2 อ้าวตายละ 1.4 โอเค อันนี้คือ 2.2 แล้วก็ 3.4 โอเค นะครับโอสคูลแล้วกัน <laughs> 1.5 แล้วก็ เท่าไหร่ 3.2 เท่าไหร่ 1.2 โอเค นี่เท่าไหร่ 3.2 อ่ะ เรียบร้อยครับ แล้วผมจะ make group นะครับ ของตัวเพจไว้ด้วยกันนะครับ เพื่อง่ายต่อการทำงานในการควบคุมนะโมเดลนะครับ ในระหว่างทำงานครับ โอเค กลับมาที่ซีน 3 ครับ อีกครั้งหนึ่งครับ และตอนนี้ครับ เราได้ทำในส่วนที่เป็นตัวอาเส นะครับ แล้วก็ base plate เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ตัดอีกครั้งหนึ่ง คลิก คลิก โอเค เดี๋ยวมาต่อคลิปต่อไปนะครับ ในส่วนโครงสร้างตัวอื่นครับ